สวัสดีครับ ผมชื่ออโปวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์พ่อผมว่า เริ่มต้นการทำอาชีพอสังหามือสองมาได้ยังไง ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมเล็กนะครับ ผมทำเกี่ยวกับอสังหามือสอง เมื่อกี้ทางที่น้องอโปถามมาว่าผมเริ่มต้นหรือทำธุรกิจอสังหามือสองมาได้ยังไง ก็อยากจะบอกกันว่าวัตถุประสงค์ในการทำเพจหรือวิดีโออสังหามือสองเนี่ยจริงๆแค่อยากมาแชร์เรื่องความรู้หรือประสบการณ์ที่ผมทำมา ซึ่งผมมาทำอยู่ในธุรกิจเนี่ยมาประมาณ สิบสาม ปีได้แล้ว ในการทำธุรกิจเนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มจากติดลบ ซึ่งถ้าเล่าไปจริงๆเนี่ยเป็นอะไรที่ติดลบแบบติดลบเลย ไม่ได้มีต้นทุน ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีอะไรเลย ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มต้นในจุดที่ดีกว่าผมได้ ซึ่งถ้าผมมีเงิน ผมสามารถนำเงินมาลงทุนในธุรกิจจำนองขายฝาก ซึ่งณตอนหน้าวันที่ผมทำวันแรกที่ผมทำผมคุยกับแฟนผมจำได้เลย ผมบอกว่าธุรกิจนี้ดีมากเลย ถ้ามีตังค์ผมต้องทำให้ได้ แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่ผมเรียนจบมา ผมก็เลยได้มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ ก็ได้มีการพูดคุยได้เสนอไอเดีย ก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็นำเงินมาปล่อยให้ผม บอกว่าเล็ก เฮ้ย พี่มีสิบล้าน พี่อยากปล่อยจำนองขายฝาก แต่กว่าที่พี่เขาจะมาเริ่มสนใจเนี่ย ก็ใช้เวลาเป็นปี เพราะเราก็ต้องมีการคุยอะไรกัน พอผมรู้อย่างนั้น ผมก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วว่าเราจะทำยังไง การเริ่มต้นของผมเนี่ย ผมใช้วิธีการคือ ผมติดต่อหาในหน้าที่เคยรับ บ้านผมไปจำนองขายฝากนั่นแหละ แล้วก็บอกเขาว่าเรามีเงิน ผมอยากทำให้ในหน้าช่วยส่งงานให้ผมหน่อย ในหน้าก็ไม่ค่อยส่งหรอกช่วงแรกเพราะเขาไม่รู้เราเป็นใครอะไรยังไง ก็มีแต่ส่งงานที่ไม่ดีเข้ามา ที่มันราคาไม่ได้บ้างอะไรบ้าง แต่ระหว่างนั้นน่ะเป็นช่วงที่ผมอ่ะ พยายามศึกษาหาความรู้ทั้งอ่านหนังสือ สัมมนา ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับสังหาเนี่ย ผมหาความรู้ยิ่งกว่าตอนเรียนอีก ง่ายๆตั้งใจสุดๆในชีวิตละ เรียนยังไม่เคยตั้งใจขนาดนี้เลย กลายเป็นว่าผมก็ค่อยๆได้มีประสบการณ์ได้มีความรู้ แล้วก็เริ่มไปดูทรัพย์ที่ในหน้าส่งมาให้ ดูไปเรื่อยแต่ยังไม่ได้เงินเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเริ่มมีงานเป็นจำนองเข้ามา ผมก็เริ่มรับงานแรก โดยที่ผมก็รับผ่านจากเอเจนต์ แล้วเราก็เริ่มรู้ขั้นตอนการทำงานทุกอย่าง ก็เริ่มทำให้ผมเห็นช่องทาง เราก็เริ่มสู่ธุรกิจนี้ได้โดยการเป็นเอเจนต์จำนองขายฝาก โดยใช้เงินทุนจาก ผู้ใหญ่ที่ผมแจ้ง นั่นคือจุดเริ่มต้นในการทำ ของผมนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องเริ่มในแบบนี้ เพราะผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะมี โอกาสที่ดีกว่า ของผมตอนเริ่มเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าย้อนกลับไปสัก ช่วงที่ผมเรียนแล้วกันตั้งแต่ปวช ปวสเลยเนี่ย คือเป็นเด็กค่อนข้างจะเกเร เด็กหลังห้อง เหน็บหนังสือบอลอยู่แต่โต๊ะสนุก แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นคือ ผมเป็นเด็กที่เพิ่งรู้ตัวเองว่าที่บ้านไม่รวยเอาตอนที่ปรับตัวไม่ทันละ ซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราที่บ้านไม่ฐานะไม่ดีหรือไม่รวยเนี่ยเราอาจจะตั้งใจในการเรียน หรือในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้หลุดจากวงจรของ ของของครอบครัวที่ไม่มีเงินน่ะเพราะเราก็อยากช่วยพ่อแม่ใช่ไหมฮะแต่ด้วยความที่พ่อแม่เราเลี้ยงมา ดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้แต่มันกลับเป็นทำให้ผมไม่รู้สึกว่าเรา ไม่มีตังค์มันเลยทำให้ผมใช้ชีวิตที่ประมาท ไม่เคยตั้งใจเรียนโดดเรียนไม่เข้าเรียนทุกอย่างคืออะไรที่ไม่ดีเนี่ย ทำเกือบทั้งหมดยกเว้นแต่เรื่องพวกยาเสพติดผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวตรงนั้นเพราะเพราะเราไม่กล้า มันก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าคนเนี่ยที่จุดเริ่มต้นอย่างผมเนี่ยตอนเริ่มเนี่ยผมติดหนี้ด้วยนะ อย่างที่บอกว่าผมเอาบ้านเข้าจำนองขายฝากเนี่ยหนี้สินเนี่ยหลักล้าน เท่ากับว่าไม่ใช่เริ่มต้นมีทุนเริ่มต้นจากไม่มีเลยแต่สิ่งสำคัญ คือความรู้ผมเริ่มต้นจากหาความรู้แล้วมันจะค่อยๆมีโอกาสเข้ามา วันนี้ก็จะมาแชร์อยู่ประมาณนี้ให้ฟังก่อนนะครับว่าเราเริ่มจากยังไง น้องอโปมีอะไรอยากรู้เพิ่มเติมไหม ลองถามเขาป้าได้นะ
โอเค เท่าที่โปฟังมา โปอยากรู้ว่า คนที่เขาเพิ่งเริ่ม เขา จะเริ่มได้ไหม
หมายถึงว่าโปอยากรู้ว่า ถ้าจะเริ่มต้นควรจะเริ่มยังไงดีถูกไหม โอเค เดี๋ยวผมจะมาแชร์ ให้ฟังแล้วกันว่าถ้าจะให้ผมแนะนำในมุมว่าควรจะเริ่มยังไงถ้าในมุมผมเนี่ยผมแนะนำว่า อยากให้เริ่มต้นจากอาชีพของนายหน้าก่อน อาชีพของนายหน้าความหมายก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นนายหน้าจำนองขายฝากนะฮะปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีอย่างเช่นพวกนายหน้าฝากขายซื้อขายบ้าน เพราะว่าตรงนั้นน่ะ เขาจะมีการอบรมแล้วก็สอนฟรี ผมอยากให้เข้าไปสัมผัสก่อนว่า บ้าน หรือการซื้อขาย มันเป็นยังไง มันมีปัจจัยอะไรบ้างเพื่อที่หนึ่งจะได้ประเมินเป็นสิ่งสำคัญผมอยากให้ทุกคนประเมินเป็นก่อนว่าอันนี้คือของถูกของแพง ของดีของไม่ดี เพราะถ้าทุกคนรู้ในมุมตรงเนี้ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้ขยายต่อไป ทำได้ในหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับอสังหาของผมอ่ะมันเป็นในมุมของอสังหามือสองก็คือในมุมของการซื้อบ้านมารีโนเวทและขายแต่ปัจจัยสำคัญมันคือการประเมินราคานั่นแหละ ถึงอยากให้เริ่มจากการเป็นเอเจนต์ก่อนเพราะเอเจนต์หนึ่งผมมองว่าความเสี่ยงมันมันไม่มี มันแทบจะไม่ต้องใช้ทุนเลยมันเป็นการ รับบ้านมาเพื่อประกาศขายแล้วเราจะได้ค่าคอมถ้าเราขายได้มันมีทั้งในหน้าอิสระและในหน้าบริษัทอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนเลยในหน้าอิสระ ก็ดีตรงที่ว่าได้ค่าคอมเต็มแต่ทุกอย่างคุณอาจจะต้องเริ่มแล้วก็ลงทุนเองแต่ถ้าเป็นในหน้าในนามบริษัทข้อดีก็คือจะมีคนคอยเทรน แล้วก็คอยสนับสนุนใน จุดที่อยู่เบื้องหลังเพื่อให้คุณขายได้มันก็ทำให้คุณมีคนคอยสอนคอยอะไรถ้าให้ผมแนะนำตรงๆเลยคือเข้าไปในหน้าบริษัทก่อนถ้าสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยนะ ประมาณนี้
ก็ผมได้ความรู้จากพ่อผมเยอะมากเลยครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณพ่อผมมากๆเลยครับ ใครมีคำถามจะมาบอก ใครมีคำถามจะมาถามเราหรือว่า จะมีไอเดียอะไรมาแชร์กับเราก็สามารถทักมาใน คอมเมนต์
YouTube Facebook
ใน
Instagram TikTok
ใช่ครับ หรือว่าในคอมเมนต์ใต้คลิป คอมเมนต์ใน TikTok หรือว่าคอมเมนต์ใน Facebook คอมเมนต์ใน Instagram แล้วก็คอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ครับ ได้ในทุกช่องทางเลยครับ
ได้แล้วเรา
เพราะเราลงทุกช่องทางครับ
แล้วเราจะมาพยายามทำคลิปกันอันนี้มันอาจจะเป็นคลิปแรกอาจจะดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราจะพยายามพัฒนากันถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคนะวันนี้เรามาลากันไปแล้วกันนะครับผม
ก็วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ